เป็นอีกหนึ่งวาระที่สำคัญครับของพระสงฆ์นิกรชาวไทยนะครับ ผมมารับเสด็จเป็นปีที่สามแล้วครับ ทราบว่าทุกปีพระองค์ท่านจะเสด็จมาที่พระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่หนึ่งครับ ในฐานะพระสงฆ์นิกรชาวไทยครับมีความจงรักภักดี แล้วซาบซึ้งใจตื้นตันใจในพระมหากรุณาธิคุณของบูรพมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีทุกพระองค์ ซึ่งปัจจุบันเราก็อยู่ใต้ร่มบรมโพธิสมภารของในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับ ก็มีความจงรักภักดี ประกอบกับด้วยอาชีพผมเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นครูนะครับ ที่ต้องเป็นต้นแบบแล้วก็อยากจะ ให้เด็กๆนักเรียนลูกๆนักเรียนได้มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วย ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
เป็นบุญตาของชาวปากคลองที่ว่าได้เห็นพระองค์ท่านเสด็จมาเพราะว่าปกติแล้วก็นานๆเราก็ไม่ค่อยได้เจอท่านสักเท่าไหร่แม่ค้าชาวปากคลอง ก็ร่วมมือร่วมใจกันคือเอาดอกไม้พวงมาลัยไปถวายเพื่อรอท่านเสด็จและรอชมพระพักตร์ของท่านด้วย ท่านก็ทรงงานหนักเพื่อประชาชน ชาวไทยทุกคนนะก็ขอให้ท่านมีสุขภาพพลามัยแข็งแรง ก็อยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้ลูกหลานชาวไทยนานๆเท่าที่นานได้อะค่ะ
ก็อยากจะให้พระองค์ท่านมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นพระพลานามัยแข็งแรงอะค่ะ
หนูรู้สึกว่าหนูตื้นตันใจขอให้ในหลวงสู้ๆ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ยิ่งยืนต่อไปค่ะ
วันนี้ดีใจและภูมิใจมากค่ะ ที่ได้มารับเสด็จพระองค์รัชกาลที่สิบ เป็นพระมหากรุณาธิคุณของข้าพเจ้าและครอบครัวมากค่ะ ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญนะคะ รักพระองค์ที่สุดค่ะ
This is my second time here in Thailand. The nature and the people are um, absolutely fantastic, brilliant, and so nice that hope uh, someday in Europe <laughs> the people can be like so nice. They're like open, smile, uh, no judge, no nothing.
อือฮะ
They're fantastic.
โอเค โอเค เขาบอกว่าที่นี่อ่าการมาเมืองไทยครั้งนี้ค่ะเป็นครั้งที่สองแล้วที่เขามาเมืองไทย เขารู้สึกประทับใจอย่างมากคนไทยมีความอ่าเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีความสนุกสนานค่ะ ก็นี่ก็คือสิ่งที่เขาหาไม่ได้ในยุโรปค่ะ
I be honest, I, I don't know nothing like much of the, uh, but I think in those countries where is a king, there's always uh, so interesting because the royal family is like, uh, for example, United Kingdom here, it's very interesting. It's not like uh, Like a president, you just vote and now you are president, now you are, but royal family is like something uh, deeper, and uh, there is um, culture inside, and this is uh, interesting, yeah.
อือฮึ อื ม <laughs> They devote themselves to yeah to the voluntary work, right?
Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah.
โอเคค่ะเขาอ่าได้สอบถามอะค่ะเกี่ยวกับว่าเออเขามีความรู้สึกนึกคิดยังไงเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์เขาบอกว่าเขารู้สึกว่าน่าประทับใจแล้วก็น่าสนใจมากๆอย่างเช่นของประเทศไทยประเทศอังกฤษการมีสถาบันคือการเป็นคลับคล้ายคลับคลาเหมือนวัฒนธรรมของกลุ่มประเทศค่ะไม่ว่าจะเป็นอังกฤษหรือว่าประเทศไทย
ครั้งแรกที่เห็นพระองค์นี่รู้สึกว่าน้ำตามันจะเอ่อล้นออกมาเลยมันรู้สึกถึงความตื้นตันใจที่พระองค์มีพระเมตตาที่เล็งเห็นถึงการศึกษาของเด็กนักเรียนที่เป็นกำลังในการพัฒนาประเทศ เราเป็นคนไทยเราก็ช่วยกันพัฒนาต่อประเทศให้ประเทศเจริญยั่งยืนต่อไปครับ
ก็รู้สึก ปลาบปลื้มเป็นอย่างมากครับที่ได้มีโอกาสเข้ามา รับเสด็จพระองค์ท่านในวันนี้ เพราะว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับที่ ได้พระราชทานทุนนี้ ซึ่งแบ่งเบาภาระกับทางบ้านของผมอย่างมาก ถ้าจบไปแล้วจะนำความรู้ทั้งหมดไปปรับใช้แล้วก็พัฒนาประเทศชาติของเรา และจะตอบแทนแผ่นดินตราบสิ้นลมหายใจครับ
ปลื้มปิติทุกครั้งค่ะที่ได้เห็นบารมีของพระองค์ท่านเนาะเพราะว่าเรารักแล้วก็เทิดทูนพระองค์ท่านนะคะทุกๆพระองค์